ปลากด ปลากด ปลากระทิงนะครับ นี่วันนี้เราตกได้นะฮะ วันนี้ แกงป่า แกงป่า เราเติมน้ำโอวัลตินไปนิดหน่อยครับ
โอ้ สภาพนะครับ โอวัลติน
โอวัลตินสดๆ สดๆ จากแม่น้ำนะครับ
มันเดี๋ยวก็ตาย
ใครอยากได้ก็สั่งจองมานะครับ เดี๋ยวแพ็คขวดไปขายให้
มีค่าส่ง
โอ้โห
ไม่เหลือที่ให้ใส่หน่อไม้
อันนี้สองมือนะครับ นี่สองมือ
โอ้ อย่าสู้กับคือโม่อ๋อ
เออ จออีเนี่ย อีเนี่ยนะโห
ใช่เลย
เออ โอ้ย ดู หอมอะ กลิ่นมาแล้วครับ
สุดท้ายไม่ได้แกะ ไม่ได้ทำ
นี่ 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 น้ำโอวัลติน น้ำโอวัลติน นี่ครับ เอาน้ำโอวัลตินไปทำกับข้าวนะครับ โอ้ย ยังไม่พอ เดี๋ยวไปเอาใหม่อีก
โอ้โห หลดแรงเหรอ
นี่สีสวยๆ ครับ สีสวยๆ
啊，叫你说那啥就来啊？
老兄啊。
啊，叫我觉得啥啥？
โอ้ย ปลากระทิงเนื้อแข็ง
พอตับลง
ลงแล้ว
โอ้ย
ใส่เลย
ย่างกินหน่อย
นี่หมดเลยอะ หน่อไม้หน่อย เออ หน่อไม้สดๆ จากป่านะครับ เพิ่งไปตัดข้างบนไว้มานะครับ ใครสนใจหน่อไม้ก็มาตัดเองนะครับ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้เก็บไว้จิ้มน้ำพริกนะครับ น้ำพริกกะปิแม่จงนะครับ รีวิวให้อีกแล้ว
ไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ที่รีวิวเพราะว่าผมชอบกินนะครับ ผมกินทุกวันนะครับ ใส่เม็ดผักชี ครบลุงครบ บอกตรงเลยครับว่าเชฟท้าพาพรานนี่ โอ้โห เครื่องครบแน่นอนครับ อร่อยไม่อร่อยว่ากันอีกทีนึง
เดี๋ยวเขาหายันหลุดไปยันหลุดเขารู้เดี๋ยวเขาปลา
ก็จิตอปัจจิเดียว
ยังไม่สาย
แล้วเลยหน้า
หนังแล้วมั้ง
อะไรนะ
เกล็ดปลาพวง หัวจ่าเนาะ
อ๋อ กัดแก้มเหรอ
หัวจ่าเนาะ เหมือนเมื่อกี้เหรอ
ทอดกับแก้มเหรอ
ถูกมือโคตรยา
พอ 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 เยอะเกิน
นี่ยิ่งเยอะยิ่งอร่อย เผานี่ ผมก็ชอบ ชอบอีกแล้ว
ฮะ เอ้ย คิดถึงด้านไหนพ่อเหรอ
เนี่ย
เดี๋ยวว่า
ล้าเนี่ย
อะไรล่ะ
ล้า
เป็นไงล่ะ เครื่องแน่นครับ โอ้โห อร่อยแน่นอนนะครับ อร่อยแน่นอน อร่อยแน่นอน ก็นี่กับข้าวเราสุกเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ฝีมือท้าพาพรานหมดเลยนะฮะ ก่อนจะกินก็ต้องให้เจ้าที่เจ้าทางหน่อยนะครับ ไปกินข้าวด้วยกันครับทุกคน ข้าว กินข้าวป่า กินข้าวป่า นี่ปลากระทิง ปลากระทิง ร้อนๆ ร้อนๆ เนื้อแน่นมากครับ สุดยอด สุดยอด น้ำแกงหน่อย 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 ป่ะ
สุดยอด กินหน่อไม้น้ำพริกกะปิ